ต่อไปปัญญาคืออะไรอ่ะโนะยมจบหมอก็บอกมีปัญญาโยมจบวิศวะก็บอกมีปัญญาแต่ใช่ไหมไม่ใช่นะปัญญาของพระศาส,สดาคือการเข้าไปเห็นเห็นอะไรสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปอืมถ้ายมเห็นสัจจะความจริงตรงเนี้ยในรูปและในนามว่ารูปทั้งหลาย ที่เที่ยงแท้เนี่ยไม่มีในโลกรูปไม่เที่ยงทั้งสิ้นดินน้ําไฟลมไม่เที่ยงทั้งสิ้นเนี่ยยังมีปัญญาละและถ้ายมเห็นต่อไปนามธรรมทั้งหลายที่เที่ยงเนี่ยไม่มีในโลกนามธรรมมีอะไรอ่าไล่ไปสุขทุกมีสุขของใครแช่อยู่ในใจตลอดเที่ยงแท้ตลอดมีไหมไม่มีมีใครมีทุกอยู่ทุกวินาทีไม่มีดับเลยไม่มีอีก มีใครอุเบกขาตลอดทุกวินาทีไม่ดับไม่มีอีกสัญญาความจําสังขารความปรุงแต่งไม่มีเที่ยงเกิดดับตลอดนี่คือการเข้าเห็นสัจจะความจริงนี่เรียกว่ามีปัญญาและนี่คือเรียกว่าวิปัสสนา